สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2569 อยู่กับดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ วันทำการวันสุดท้ายของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยมีแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและการเงิน หลังนักลงทุนประเมินผลประกอบการเชิงบวกจากหลายบริษัท รวมถึงสัญญาณความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจเยอรมนีด้วยนะคะ ก็ส่งผลให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมัน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.26% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวลดลง 0.21% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.54% ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มธนาคาร หลังจากที่ Goldman Sachs และ Morgan Stanley ประกาศผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาดค่ะ ขณะที่หุ้นกลุ่มบริษัทผลิตชิปก็ปรับตัวขึ้น หลังจากที่ทางบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Co. ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกสัญชาติไต้หวัน เปิดเผยผลประกอบการที่ดีเกินคาดนะคะก็ส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.6% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.26% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.25% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ อัปเดตกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของตลาด commodity ค่ะ โดยราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาปิดปรับตัวลดลง 3.57% ลงมาปิดที่ระดับ 61.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา ราคาปิดปรับตัวลดลง 0.55% ปิดที่ระดับ 108.4 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ส่วนค่าการกลั่นนะคะ ราคาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 9.01% ก็ขึ้นมาปิดที่ 4.96 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันบ้างนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเมกก็ปิดปรับตัวลดลง 12 ดอลลาร์ หรือว่า 0.26% ค่ะ ลงมาปิดที่ 4,623.7 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ โดยตลาดทองคำได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่า หลังจากที่สหรัฐนั้นเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานที่ลดลง สู่ระดับต่ำกว่าการคาดการณ์ค่ะ นอกจากนี้นักลงทุนยังลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ลดท่าทีที่แข็งกร้าวที่มีต่ออิหร่านด้วยนะคะ ส่วนค่าเงินบาทไทยค่ะเช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ 31 บาท 40 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ก็ใกล้เคียงกับราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ที่ 31 บาท 41 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ คุณผู้ชมที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะกับเหรียญบิตคอยน์นะคะสำรวจดูราคาบิตคอยน์เช้านี้ค่ะอยู่ที่ 3,011,946 บาท ซึ่งใน 24 ชั่วโมง ปรับตัวลดลง 0.97% ค่ะ อัปเดตภาพรวมตลาดทั่วโลกกันไปแล้วนะคะ กลับมาดูสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ยังยืนแกร่งในแดนบวกนะคะ โดยดัชนีนั้นปิดที่ระดับ 1,261.39 จุดค่ะ ปรับเพิ่มขึ้น 17.09 จุด หรือว่า 1.37% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ 44,226 ล้าน 330,000 บาทค่ะ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ ได้แก่อันดับที่ 1 เดลต้า ปิดตลาดที่ 164 บาท 50 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 4 บาท 50 สตางค์ หรือว่า 2.81% มูลค่าการซื้อขาย 3,478 ล้านบาท อันดับที่ 2 PTT ค่ะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ปิดตลาดที่ 32 บาท 75 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 2,529 ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่ 3 Advance นะคะ บวกขึ้นมา 1 บาทหรือว่า 0.3% ขึ้นมาปิดที่ระดับ 339 บาท มูลค่าการซื้อขาย 2,096 ล้านบาท อันดับที่ 4 กราฟค่ะ ปิดตลาดที่ 43 บาท 25 สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มูลค่าการซื้อขาย 1,998 ล้านบาท และอันดับที่ 5 True นะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะ ปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 11 บาท 90 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 1,876 ล้านบาทค่ะ ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดในแดนบวก มาจากการซื้อของนักลงทุนต่างประเทศค่ะ ซื้อสุทธิ 2,636 ล้าน830,000 บาท เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ก็ซื้อสุทธิ 169 ล้าน420,000 บาทค่ะ ส่วนนักลงทุนในประเทศค่ะ ขายสุทธิไป 2,157 ล้าน40,000 บาท และสถาบันในประเทศก็ขายสุทธิด้วยนะคะ 649 ล้าน210,000 บาทค่ะ ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading นะคะพบว่าเมื่อวานนี้มีมูลค่าซื้อกว่า 21,001 ล้านบาท และมูลค่าขายกว่า 18,827 ล้านบาท เท่ากับซื้อสุทธิ 2,174 ล้าน 350,000 บาท คิดเป็นสัดส่วน 44.8% ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดค่ะ และถ้าเราไปแยกย่อยดูรายหุ้นที่ใช้โปรแกรม trading ซื้อขายสูงสุด 5 อันดับแรกเมื่อวานนี้นะคะได้แก่หุ้น MTC Global KCE SCGP และหุ้นติดล้อค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะถือว่าดัชนีนั้นปรับตัวค่อนข้างดีกว่าตลาดในภูมิภาคก็ส่วนใหญ่นั้นปรับตัวบวกกระจายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่ปรับตัวลงมาลงแรงก่อนหน้านี้นะคะทั้งเดลต้ากลุ่มค้าปลีกและกลุ่มการเงินค่ะส่วนแนวโน้มทิศทางการลงทุนวันนี้วันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะนักวิเคราะห์ก็ประเมินนะคะว่าดัชนีจะแกว่งในกรอบหลังจากที่ฟื้นตัวขึ้นมาเหนือระดับ 1,250 จุดซึ่งนี่เป็นแนวรับสำคัญนะคะก็ทำให้ตลาดคาดหวังการฟื้นตัวต่อเนื่องนักวิเคราะห์แนะนำนะคะให้ติดตามเรื่องของการประกาศผลประกอบการในช่วงของไตรมาสนี้ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆให้กรอบแนวรับไว้ค่ะ 1,250 จุดส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ 1,275 จุดค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะมาดูหุ้นเด่นประเด็นข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ อนุทินสั่งลงดาบ ITD จ่อเลิกสัญญาขึ้นบัญชีดำ CK Stecon รับส้มหล่นแบงค์เสี่ยงโดนหางเลข อนุทินชาญวีรกูลฟิวขาดสั่งฟันอิตาเลียนไทยไม่เลี้ยงจ่อเลิกสัญญา2โครงการพร้อมขึ้นบัญชีดำหลังเครนถล่มซ้ำซากระบุชัดอุบัติเหตุเกิด4ครั้งในรอบ10เดือนรับไม่ได้ผวางานในมือ ITD ที่เหลืออีกเพียบด้านโบรกชี้ช.การช่างและสเตคอนได้รับอานิสงส์เต็มแรงทางเปิดโล่งลุยงานรัฐหลังคู่แข่งรายใหญ่สะดุดหนักเสี่ยงถูกสั่งห้ามประมูลด้านแบงก์เสี่ยงโดนหางเลข ITD อาจต้องเร่งตั้งสำรองฉุดกำไรปี 69 ทันที BBL เจ็บสุดหายราว 4% ส่วน KBank และ SCB กระทบรายละ 2% แบงก์ชี้ลดเงินนำส่ง FIDF ดันเงินเข้าสู่ระบบ 100,000 ล้าน นายแบงค์ชี้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดเงินนำส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือ FIDF เหลือ 0.32% ใช้เป็นกลไกค้ำประกันสินเชื่อวงเงิน 20,000 ล้านบาทหวังไม่ต้องพึ่งงบรัฐที่มีจำกัดหนุนปล่อยสินเชื่อในระบบเพิ่ม 100,000 ล้านบาทคาดเริ่มเดือนกุมภาพันธ์นี้เห็นผลเดือนมีนาคม 69 ย้ำจะเน้นลูกค้ากลุ่มกรอบแนวคิด Reinvent Thailand ของกกร.ไม่รวมถึงธุรกิจที่มีลักษณะ Zombie Company ด้านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวันจำกัดมองช่วยลดต้นทุนการเงินหนุนกำไรแบงก์เอื้อปันผลสูง ปวีณา ผงาด CEO AOT คุมเกมพลิกสู่ฮับการบิน ท่าอากาศยานไทยตั้ง CEO หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ ปวีณา จริยธิติพงศ์ขึ้นคุมบังเหียน พลิกสนามบินไทยสู่มาตรฐานโลก ตั้งเป้าเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการเงิน เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน ปรับปรุงท่าอากาศยานหลัก เดินหน้าขึ้นค่า PSC ดันไทยขึ้นสู่แท่นฮับการบินภูมิภาคตลท.จี้รัฐใหม่เลิกแจกเงินชู 8 กุมภาพันธ์จุดเปลี่ยนตลาดทุน ประธานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลชุดใหม่ เลิกแจกเงินเร่งปฏิรูปกฎ หากหวังฟื้นตลาดทุนไทย ชี้เลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 69 คือจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดทุนไทย เสนอ 5 ยาแรงตั้งแต่ปลดล็อกกฎหมาย เพิ่มอำนาจกลต.ถึงเร่งปั้น New Economy ดึงเงินลงทุนกลับประเทศด้านตัวแทนพรรคการเมืองต่างโชว์วิสัยทัศน์เร่งพัฒนาตลาดทุนดึงความเชื่อมั่น KTC ลั่นปีนี้นิวไฮต่อคุมหนี้เสียไม่เกิน 2% พิทยาวรปัญญาสกุล CEO KTC มั่นใจปี 69 กำไรสุทธิสูงกว่าปี 68 แน่ คุม NPL ไม่เกิน 2% ลุยขยายฐานลูกค้าทั้งบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล พร้อมรุกขายประกันหวังกวาดค่าฟรีฝากนักวิเคราะห์แนะนำซื้อ KTC เป้าราคา 42 บาท จากจุดแข็งเรื่องงบดุล เงินสำรองอยู่ระดับสูง และยิวปันผล 6% รายละเอียดของข่าวทั้งหมดนะคุณผู้ชมรอติดตามได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรายการถัดไปทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ 9:15 น.เป็นต้นไปนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report แล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน